สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปตามล่าหาสมบัติค่ะ
ที่เนี่ยในป่าแห่งเนี้ยมีสมบัติอะไรให้เราค้นหา หนุนจะไปกับพ่อไหม
ไปค่ะ Go
โอเคไปเลยครับ
โอ้เราเจอกิ้งกือ เมื่อกี้เห็นนี่ไง
อ๋อนี่เป็นหนอนลูก
ไม่เป็นหนอน
เห็นไหมเป็นหนอนโอ้ตัวสีดำด้วยลูก
ใช่ เราไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยเราเจอดอกไม้ป่าด้วย หอม หนอนเราเดินมาตั้งนานแล้วทำไมเราไม่เจอสมบัติอีกนะงั้นเราไปหากันไหมพี่ไปกันเลย
เด็กๆพ่อเจอสมุนไพรด้วยลูก
ใช่เดี๋ยวน้ำขอลองชิมหน่อยนะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างลูก
เค็ม
รสชาติเค็มนะ ขมใช่ไหมลูก
ขมแต่กินน้ำมันจะหวาน
ทุกคนเรากินเสร็จแล้วป่ะเราไปหาสมบัติกันต่อพ่อคิดว่ามันจะอยู่แถวๆนี้แหละลูกเดินไปทางนี้ลูก โหมันคืออะไรเนี่ยลูก มันคืออะไรพี่นำ
โอ้ มันเป็น ที่อึของคนป่า
มันเป็นที่อึของคนป่าเหรอ
ใช่นี่ไง
ไม่ใช่ลูก มันคือรากของต้นไม้ลูกเวลาลมมาแรงๆใช่ไหม มันจะพัดต้นไม้ล้มเลยแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมลูก สมบัติในป่าเนี่ยลูก พี่น้ำคิดว่ามันจะมีอะไรบ้างลูก
มันเห็นแวบแวบแบบว่า
พี่น้ำตรงนี้เราเข้าไปไม่ได้แน่ๆลูก พี่น้ำดูสิโอ้โหมีผู้คุมวิญญาณด้วยท่องคาถา
อนันตปัจชยอปติเทเทนะอาปาทิยาอาปาติเทเทถืออาปาทิโทอาปาติถือถือถืออาปาชยเย
ผู้คุมวิญญาณจงหายไป
เห็นกล่องอะไรนั่น
ทุกคนเราเจอกล่องด้วย
กล่องอะไรลูก
มันมัดไว้ด้วย มันมัดไว้ด้วยพ่อขาแกะให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวพ่อช่วยลูก นี่ต้องดึงแบบนี้ลูก ดึง
เฮ้ยขนมเฮ้ย เฮ้ย เราเจอขนมด้วย มันปะเอาไว้เหรอ มีเยอะมาก มีอันนี้ค่ะ ก็
ใจเย็นๆลูกเราต้องเก็บใส่กระเป๋าก่อน
แกะไปเลยค่ะ
ลองชิมสิ
อร่อยมากไหนขอลองกิน
โอ้โหอันนี้เป็นสมบัติเหรอลูก
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างลูก โหขนมเพียบเลยลูก เอาเก็บใส่กระเป๋ากันดีกว่า เก็บเลย ช่วยเก็บลูก โหนี่คือขนมมัสเมโล่ที่เราเจอในป่านะครับทุกคน
ทุกคนค่ะวันนี้เราเจอสมบัติกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย